เราอยู่ที่ หน้าอู่เรือศรีสงขลานะครับ เป็นอู่เรือที่ใหญ่และก็ดังที่สุดในจังหวัดสงขลานะครับ บริษัทได้รับความเสียหายจากแก๊งแมวน้ำนะครับ ของจังหวัดสงขลาที่มาลักลอบขโมยเหล็กทุกชนิด อุปกรณ์เรือทุกชนิดนะฮะขโมยกันมาเป็นปีๆนะครับ จับไม่ได้แต่วันนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมาสามารถจับกลุ่มแก๊งแมวน้ำได้นะครับได้ผู้ต้องหา3คน ซึ่งเดี๋ยวเราไป ดูโฉมหน้านะครับว่า แก๊งนี้เป็นใครนะครับ ที่ผ่านมาบริษัทได้รับความเสียหาย เนื่องจากว่าความเชื่อมั่น ของผู้มาซ่อมเรือนะฮะเจ้าของเรือเนี่ยไม่กล้ามาซ่อมเนื่องจากว่ามาทีไรเรือได้รับความเสียหายนะบริษัทเขาก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันเพราะว่าในเมื่อไม่มีลูกค้ามาซ่อมเรือนะครับ ก็ งานก็เข้าน้อยลงนะฮะก็เลยมีความ เจ็บปวดกันทั้งสองฝ่าย วันนี้ก็มีการวางแผนนะครับจนสามารถจับกลุ่มแก๊งแมวน้ำได้นะ
สาม ไม่จับตั้งนานแล้ว มันก็เอากันไม่หยุด
ของพี่ลำนี้เคยเดินกี่ครั้งแล้วฮะ
โอ้ยพี่เตียนหมดเลยน่ะ ตั้งลำใหญ่สองลำสามลำเดี๋ยวผมจ่อลำแรกกัน
ย้อนรอย ขบวนการแก๊งแมวน้ำนะฮะที่ทำลาย เรือขโมยเรือนะฮะจนเรือจมเลยนะครับหลายลำ คือเรือนี้รอซ่อมนะครับแต่ ปรากฏว่าแก๊งแมวน้ำเนี่ย ขโมยอุปกรณ์ต่างๆจนเรือรั่ว ก็เลยต้องรอทำลายแล้วครับเพราะว่าซ่อมไม่ไหวนะฮะ เรือพวกนี้เป็นเรือรอทำลายนะครับ ซึ่ง
ลำไหน อ๋อที่มันเอานะ
ตรงนี้ก็ขโมยนะมันก็ขโมยประตูถอดหมดเลยนะฮะประตูแล้วก็ หางเสือแล้วก็สมอเรือนะครับพวกนี้จะโดนขโมยหมดนะฮะ
ลำนี้ด้วยไหมพี่ เอาลำนี้ด้วยโอเครอบๆรอบๆเลยกัน
ทัศนวิสัยดีมากเลยนะครับเห็นระยะไกลเลยนะครับ เรือนี้รอซ่อมนะครับแต่ปรากฏว่าแก๊งแมวน้ำเนี่ย ขโมยอุปกรณ์ต่างๆจนเรือรั่วก็เลยต้องรอทำลายแล้วครับเพราะว่าซ่อมไม่ไหวนะฮะ ที่โดนขโมยเมื่อคืนนะครับ จนทั้งเราสามารถที่จะวางกับดักจับ แก๊งแมวน้ำได้นะครับ คือเรือลำนี้
เชือก
อันนี้ขวดน้ำ
ครับเชือก
เชือกนะฮะที่เอามาพวกนี้จะอยู่เป็นคืนๆเลยนะฮะ
ครับเป็นคืนเลยครับ
ครับ น้ำเข้าเรือนะฮะไปเกือบมิดเครื่องยนต์เลยนะครับเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ท่วม ไปแล้วนะครับ พวกนี้จะถอดทุกอย่างนะฮะ อะไรถอดได้ถอดหมดนะ คลัง ของ พวกแก๊งแมวน้ำนะฮะพอขาดตังปั๊บก็มาหาเงินที่นี่ครับได้ทุกคืนเลยนะครับมันเคยทุกข์จนเรือหางยาวจมเลยฮะสกิติชัยเอสกิติชัยแบงคอกนะครับก็คือเรือที่ได้รับความเสียหายจากแก๊งแมวน้ำที่โจรกรรมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ตรงนี้เกาะ เกิดเป็นเกาะขึ้นมานะฮะเนื่องจากว่าการสะสมของตะกอนนะครับ นั่นคือโรงสีแดงนะครับ สัญลักษณ์แห่งเมืองเก่าสงขลานะครับ นี้ก็ เป็นเรือที่รอทำลายนะครับแต่ทำไมไม่ยอมทำลายสักที ถ้าเทียบเรือประมงใหม่นะครับ ก็มีเรือจอด อยู่หลายร้อยลำเลยนะครับ ก็รอทำลายเหมือนกันครับน่าจะเป็นเรือของ